สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ในส่วนของภาพ การเคลื่อนไหวตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นก็มีปัจจัยหนุนนะครับจาก เซนติเมนต์บวกของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็ คลายกังวลเรื่องโอมิครอนจากที่ ผู้ติดเชื้อเนี่ยอาการไม่รุนแรงนะครับ รวมถึง ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ จี ดี พี ที่ก็ออกมาแนวโน้มดีนะครับ เป็นปัจจัยบวก โดยตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ <coughs> ปิดบวกได้ แรงซื้อ มาจากหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งชดเชย แรงเทขายในหุ้นกลุ่มการเงินและอสังหาริมทรัพย์นะครับ นอกจากนี้ <coughs> นักลงทุนยัง <coughs> ขานรับข่าวที่จีนได้จัดตั้งบริษัทที่ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับแร่หายากโดยเฉพาะนะครับ ก็เป็นปัจจัยหนุนดัชนี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดบวกขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐนะครับ แล้วก็ แรงหนุนจากงานวิจัยที่ระบุโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ จะต้อง เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนั้นมีน้อยกว่าผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับฮั่งเส็งปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ ปิดปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ ขานรับความหวังที่ว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ สหรัฐได้อนุมัติยาเม็ดรักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ดัชนีนิกเกินะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปิด แดนบวกเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ จากแรงซื้อหุ้นกลุ่มยานยนต์และก็เทคโนโลยีนะครับ ตัวดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ บวกไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ด้านทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ปิดบวกกว่า สามร้อย กว่าจุดนะครับ แล้วก็บวกติดต่อกันเป็นวันที่สี่นะครับ ได้ แรงหนุนจากคำสั่งซื้อหุ้นกลุ่ม ไอ ที และกลุ่มธนาคารนะครับ โดยดัชนีนะครับ บวกไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ก็ เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นนะครับ ปิดบวกที่ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับ นำโดยหุ้นกลุ่มธนาคาร โดยสัญญาณที่บ่งชี้ว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ รุนแรงน้อยกว่าที่วิตกกันนั้นก็ได้ หนุน ความต้องการ ซื้อลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ เนื่องจาก ความกังวลลงถึงภาวะเศรษฐกิจนะครับที่จะกระทบต่อการฟื้นตัว ดัชนีสต็อกร้อยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบของเศสนะครับบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัคเยอรมันนะครับบวกไป หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของตลาดหุ้นลอนดอนนะครับบวกไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ด้านทิศทาง <coughs> การเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ ปรับตัวขึ้นได้นะครับโดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับปิดทำนิวไฮได้ แรงหนุนจากการกังวลเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับหลัง <coughs> ผลการวิจัยก็บ่งชี้ว่าความเสี่ยงของโอมิครอนมีน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับ ก็หนุนหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจนะครับรวมถึงหุ้นกลุ่มสายการบินและกลุ่มโรงแรมนะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับบวกไป ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกไป ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับก็เป็น <coughs> การปิดบวกได้หนึ่งเหรียญนะครับจากในส่วนของ การคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนนะครับจะไม่ กระทบกับความต้องการน้ำมันนะครับก็เป็นปัจจัยหนุนราคานะครับส่วนคืนนี้ตลาดหุ้นทั้ง <coughs> ตลาดการเงินทั้งยุโรปแล้วก็สหรัฐจะปิดทำการนะครับเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ด้านในส่วนของ แนวโน้มเซ็ตนะครับการเคลื่อนไหว <coughs> เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นภาพการ <coughs> ปรับตัวขึ้นนะครับตามทิศทาง เช่นเดียวกับในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับที่ใครกังวลเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับที่อาการไม่รุนแรงนะครับก็ทำให้การ ล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะ เกิดขึ้นเพียงแค่บางส่วนนะครับหรือว่า ใช้มาตรการที่เข้มงวดอื่นแทนนะครับก็จะใครกังวลเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับตัวเซ็ตนะครับบวกไป สิบสี่จุดหกแปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับนักลงทุนต่างชาติ ซื้อสุทธินะครับอยู่ที่ สามจุดหก พันล้านส่วนนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณสี่สิบหกล้านบาทนะครับมาใน วันนี้นะครับก็ มองโมเมนตัมยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะครับก็จะมีแนวต้านเป้าหมายถัดไปนะครับที่จุดสูงเดิมบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับหลัง ตลาดแค่กังวลการแพร่ระบาดของโอมิครอนแม้ว่า แพร่กระจายได้เร็วนะครับแต่ว่าอาการไม่รุนแรง แนวรับระยะสั้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งหกสองหก ถึง หนึ่งหกสามสาม นะครับที่คาด จะเป็นจุดรองรับได้นะครับวันนี้หลายตลาดก็ปิดทำการเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสนะครับทำให้ มูลค่าการซื้อขายก็จะน้อยลงนะครับ ด้านประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็จะมีกระทรวงพลังงานนะครับเตรียมเสนอมาตรการหนุน อี วี นะครับเข้าครม.ต้นปีหน้านะครับโดยระบุขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ระหว่างเตรียม ข้อมูลเมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะครับจะเสนอให้ครม.พิจารณามาตรการส่งเสริมการใช้ อี วี ในช่วงต้นปีหน้านะครับ